เดี๋ยววันนี้มาเรามาดูเจ้า Alucard กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มโคเดเบนะครับนะ ซึ่งคลิปนี้นะเราก็อยู่กันกับเกม Anime Guardians กันอีกแล้วนะ เออ เย่ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันกับคลิปที่แล้วเลยเนาะที่เป็นเจ้าซิคาเกโน่นะ แล้วก็กูไป run คลิปดูมานะ กูใส่ intro ผิดนะ แม่งไปใส่ intro Anime Royale นะ <laughs> โคตรเชี่ยเลยนะ เออ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Alucard กันดีกว่านะ เออ นี่ แต่เรายังไม่ได้ทำการ อีโวนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำ อีโว ให้ดูเนาะ เออ ซึ่งเดี๋ยวบอกการได้ก่อน Alucard เนี่ยเป็นตัวละครระดับ Secret นะ ซึ่งเราต้องไปลงประตูนี้นะ Vampire Castle นะ เออ ซึ่งพี่แกมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop นะ โดยประตูนี้เนี่ยสามารถหาได้จาก raid ที่ลงซิดคาเกโน่นั่นแหละ เรา raid ซิตี้นะ ก็จะมีโอกาส drop ประตู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ลงประตูนี้ เออ แล้วก็จะมีโอกาส drop เป็นโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ออกไม่ยากนะ กูลงไปห้าบานแม่งออกแล้วนะ เออ แล้วก็เดี๋ยวเรามาซื้อของ อีโว กันแล้วกัน นี่ เห็นปะ ก็จะมีเนี้ยห้าอันอ่า อีโว Alucard ก็มาซื้อของที่ Alucard นะ <laughs> มาโอเคเดี๋ยวเรามา craft ของ อีโว เจ้า Alucard กันดีกว่า Alucard จะใช้เป็นปืนเนาะ ชื่อ Alucard กันนะ craft มาเลย โอเค แล้วก็ไป อีโว นี่ Alucard ปุ๊บ มันก็ confirm ปุ๊บ อ่า โอเค อีโว แล้ว ก็จะเป็น Vampire King นะสำหรับเจ้า Alucard เนาะ โอเคนะ Alucard ก็จะเป็นประมาณนี้นะ Alucard Vampire King เนาะ เป็นระดับ Secret นะ แล้วก็มี buff เป็น Excalibur นะ ซึ่ง Excalibur เนี่ยเป็น เอ่อ ต้องเรียกว่า trait ดิ ไม่ใช่ว่า buff นะ เออ Excalibur นี่ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า นะ ก็จะทำการลดค่าอัพได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็บวก damage สามสิบห้า นะ ไม่ใช่อันที่ดีที่สุดหรอก เดี๋ยวไปรีทีหลังเอาเนาะ เออ แล้วก็อ่าค่า stat เนาะ ก็จะเป็น เอ เอส เอส นั่นเองนะ เดี๋ยวดู cosmetic ดิ อ่า cosmetic ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถือปืนสองข้าง ออร่ามีเหมือนเลือดเนาะ แล้วก็จะมีลูกตาขึ้นประมาณนี้นะ เออ แล้วก็มี passive อะไร อ่า แวมไพร์ ทุก ยี่สิบ ทุกมอน ยี่สิบ ตัวที่ฆ่านะ จะทำการลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ สิบ อา สิบ วิ เออ แล้วก็มี bleeding เมื่อทำการโจมตีใส่มอนที่ติดเลือดไหล คืออะไรอ่ะ increase by สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าฆ่ามอน สิบห้า ตัว เลือดเนี่ยจะบวก สี่เปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สิบสอง ไม่แน่ใจนะ อะไรก็ไม่รู้นะ เออ น่าจะบวก damage กับ bleeding นั่นเองนะ เออ น่าจะเอาไว้เล่น combo กับตัวเลือดไหลนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะว่าเจ้า Alucard เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะ ว่าสำหรับเจ้า Alucard เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งค่าวางอยู่ที่ พันแปดร้อย นะ เท่ากับซิคาเกโนะเลยนะ ก็เดี๋ยววางเลย ปุ้ม อ่ะ สำหรับ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย นะระยะ cooldown เนี่ยหรือว่า เอส พี เอ เนี่ยเราอยู่ที่อยู่ที่ ห้าจุดห้า วิเนาะแล้วก็ระยะเนี่ยที่ ยี่สิบเจ็ด นะเออวางขั้นแรกเนี่ยตีเป็นแบบลายนะเออ ไหนดูแอนิเมชันหน่อยสิ โอ้โห คืออะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีเสียงอีกแล้วนะ เหมือนเป็นการพุ่งเข้าไปใส่มอนเนาะปุ๊บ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 เอ้ยแต่วางขั้นแรกเนี่ยตี multi-hit เลยนะ หนึ่งสองประมาณสามมั้งแต่แอนิเมชันคืออะไรไม่รู้อะ เป็นการพุ่งเข้าไปมั้ง เนี่ยเอออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเออ แต่ตี multi-hit นะ ท่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะท่าแรกเนี่ยเออแล้วก็วางขั้นแรกเนี่ยจะมีอะไรไม่รู้ตรงนี้นะเป็นเหมือนสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็มี skill เป็น Helsing นะเดี๋ยวเราค่อยกด skill ทีหลังแล้วกันเนาะเออแล้วก็ unit passive ก็อย่างที่บอกไปนะก็คือทุกการฆ่ามอนยี่สิบตัวเนี่ยจะทำการลด cooldown ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเวลาสิบวินั่นเองเนาะเออก็เดี๋ยวอัพต่อแล้วกัน หนึ่งพันแปดร้อย สองพันสองร้อยห้าสิบ สองพันเจ็ดร้อย สามพันหกร้อย สี่พัน โอเคนะค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Violentry นะเออก็จะใช้เงินอัพที่ สี่พันห้าร้อย นะ บุ้ม ตีเป็นแบบลายเหมือนเดิมเนาะ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย นะระยะเนี่ยอยู่ที่ อ้าว cooldown นี่หว่าไม่ใช่ระยะเออ cooldown ลดเหลือสี่นะเพราะว่ามัน passive มันเนาะแล้วก็อ่าระยะเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า นะ ไหนดูการโจมตีสิ ไวโอ อะไรสักอย่างหนึ่งนะเออ สี่วิแต่ระยะมันสั้นนะ What คืออะไรอ่ะ อ่ะเป็นเหมือนการยิงปืนรัวๆนะเออเมื่อกี้เป็นการสไลด์ใส่มอนนะแต่คราวนี้เป็นการยิงปืนรัวๆแทนนะ ไอ้ดู ปุ๊บ ประมาณนี้ก็ multi-hit นะแล้วก็เหมือนจะใส่ bleeding ด้วยนะเออคราวนี้ก็มี bleeding ด้วยนะเมื่อทำการโจมตีมอนจะทำการ increase สี่เปอร์เซ็นต์ อ่า damage เลือด สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าฆ่ามอนสิบห้าตัวเนี่ย bleed damage จะถูกเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สิบสอง นะก็คือจะแปะเลือดไหลแล้วก็ boost damage เลือดมั้งไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะเออ น่าจะมี bleeding ในตัวอยู่แล้วนะสำหรับเจ้า Alucard นะเออ อ่ะดูแอนิเมชันอีกทีนึงก็เป็นการยิงปืนรัวๆเนาะ แต่ดาบ Excalibur มันบังอ่ะ อืมประมาณนี้ damage กี่ฮิตดีกว่าเดี๋ยวดูมอน อ้าว bug อีก หนึ่งสองอ่ะช่างมาเถอะ multi-hit แล้วกันคิดแค่นี้อ่ะประมาณสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ห้าพันสี่ ห้าพันแปด หกพันสาม เจ็ดพันสอง แปดพันหนึ่ง โอเคนะขั้นต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Madness นะก็ใช้เงินอัพที่ เก้าพัน เนาะบุ้ม ที่แบบ Full เอ โอ อี นะ damage อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะแล้วก็ เอส พี เอ เนี่ยหรือ cooldown อยู่ที่ ห้าจุดเก้า วิเนาะแล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสอง นั่นเองนะก็เป็นการยิงปืนรอบๆตัวนะขั้นนี้ เออ ปุ้ง เสียดายมันไม่หมุนด้วยนะ เออแบบถ้าหมุนตัวด้วยน่าจะเท่นะตัวนี้ เนี่ยมันแบบกางมือออกแล้วก็ยิงปุ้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 งเฉยๆนะ เออ ปุ้ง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 เออประมาณนี้ เดี๋ยวอัพต่อแล้วกันนะ ขั้นต่อไป เก้าพันเก้าร้อย โอเค อัพตันแล้ว โดย damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันสามร้อย นะ แล้วก็ cooldown หรือ เอส พี เนี่ยที่ ห้าจุดแปด วิ แล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ เนาะ เออ วางสูงสุดได้ที่กี่ตัว อันนี้ buff Excalibur นะ โอเค สามตัวนะ ก็ standard ก็ สามตัวนะ map นี้นะ เออ เดี๋ยวเรามากด skill Helsing กันดีกว่าเนาะ คือตรงนี้มันมี เจ็ดพันสามร้อย นะ คืออะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองกดเลย Helsing คืออะไร กด Helsing กด Helsing ไปแล้วคืออะไรก็ไม่รู้นะ มันไม่มี information บอกนะ แต่ cooldown ประมาณเท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยยี่สิบ วิป่ะ แล้วมัน global ป่ะ อ่ะ global เอ้ย summon เหรอ Helsing Vampire อ๋อ มันจะ summon clone ออกมานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบตัว ตัวละ เจ็ดพัน แปดพัน กว่า น่าจะนับจากตรงนี้ป่าวะ เออ ก็คือ Helsing จะ summon ตัวละครเดินเลนมาประมาณ สิบ ตัวนะ น่าจะอิงตามนี้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเจ้า Helsing นะ หรือว่า Alucard นะ เออ เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจดีนะ ถึงแม้แอนิเมชันอาจจะไม่เท่สักเท่าไหร่นะ เออ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการไปดูเจ้า Alucard นะ ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่น่าสนใจนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เฟี้ยวเท่าซิดคากิโน่นะ ถ้าสมมติว่าจะเล่นสาย summon นะ ไปเล่นเจ้าซุงจินอูดีกว่านะ แต่ว่าเรายังไม่ได้นะ เออ ก็คือตอนนี้ฟาร์มเพชรเอาไปสุ่มซุงจินอูอยู่นะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้นะ เออ ก็เดี๋ยวรอก่อนละกันเนาะ ก็ไหนๆก็ไหนๆละ เรามา rebuff ดีกว่า มีอยู่สองเจ็ดนะ ก็คืออยากได้ buff ที่ดีกว่า Excalibur อะ ขอคาปิกอนได้ไหม แต่ถ้าจะให้ดี ไม่เอา ไม่เอาโฟไซไม่เอา เอา Exodia อะไรก็ได้ เออ แต่ไม่ได้คาดหวังอยู่แล้ว เอาคาปิกอนหนึ่งก็ได้โห เออ คาปิกอน แล้วคาปิกอนมาจริง โอเค โอเค ก็นั่นแหละ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Alucard